ในแต่ละวันเราเผชิญกับความวุ่นวาย และความเร่งรีบจนแทบไม่มีเวลาหยุดพัก พื้นที่สีเขียวเล็กๆ รอบบ้าน จึงกลายเป็นที่หลบมุมอันแสนสำคัญ ที่ที่คุณสามารถนั่งเงียบๆ มองสีเขียวสบายตา สูดลมหายใจลึกๆ แล้วปล่อยใจให้ว่างสักพัก ไม่ต้องเป็นสวนขนาดใหญ่ก็ได้ แค่พื้นที่สนามเล็กๆ ที่ปูด้วยหญ้าเทียมสวยๆ ก็สามารถเปลี่ยนบรรยากาศได้ หญ้าเทียมช่วยให้คุณมีพื้นที่เขียวขจีได้โดยไม่ต้องดูแลเยอะ ไม่ต้องรดน้ำ ตัดหญ้า หรือกังวลเรื่องดินแฉะ ปูแค่แป๊บเดียว ก็พร้อมให้คุณใช้เป็นมุมพักผ่อนในทุกวัน เติมพลัง เติมสมดุล ให้ใจได้พักอย่างแท้จริงค่ะ
รู้ยังที่ยมฉันกูชิเลยลงไม่ให้เลยกูซื้อจะต้องโรงแรม กับคันเป็นฮับบิวมันใจเสมอความมองแค่สูงหายกูโลกที่หิว กับเธอ